สร้างอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างค่ะถ้าคนคิดจะทำไม่ดีก็ไม่ดีแต่อย่ามา พูดว่าเปลี่ยนเรื่องนิดนึงนะคะมีคนบอกว่าพญานาค ต้องไปอยู่ในวัด ถ้าอยู่ตรงนี้แสดงว่า เขาใช้คำว่าอะไรนะ มีอะไรที่มัน ไม่ดีอะนะคะแต่ขอบอกว่าไม่มีใครบอก ใครเป็นคนพูดว่า พญานาคต้องอยู่ในวัด สมัยก่อน ก่อนนู้นเลยเอาไกลๆเลยสมัยก่อนที่ยังไม่มีรูปปั้นพญานาค มาจากไหนมาจากความคิดของคน ที่จะสร้างศรัทธาแค่นั้นเองทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมนุษย์ใครที่คิดว่า ทำอะไรเพราะตรงนู้นเพราะตรงนี้ล้วนคิดไปเองนะคะ วัดไม่ใช่ที่ศูนย์รวมของศรัทธาที่อื่นก็เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาได้ที่ไม่ใช่วัดมีเยอะแยะไปยกตัวอย่างง่ายๆเอาเลยง่ายๆเลยคำชะโนด2เนี่ยที่อยู่ ลำลูกกาเนี่ยไม่ใช่วัด สร้างคล้ายๆแต่ว่าให้คนที่มีศรัทธา เขาบอกว่าชัดเจนเลยศรัทธาเรื่องตัวเลขเขาก็มากันไม่ใช่วัดเห็นไหมศรัทธายังมาได้มันอยู่ที่ว่าจะรวมศรัทธาของอะไรค่ะนะคะอ่านต่อนะคะ ได้เห็นมาอีกแล้วนะคะแม่หมอเป็นคนฉลาดไหวพริบดีชื่นชมขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคำพูดของแม่หมอดี ก็ดีใจถ้ายิ่งเอาไปใช้ได้ก็ยิ่งจะดีใจมากๆค่ะคุณตามหาความจริงคุณพี่กับผมอาจจะมีมุมมองความเชื่อที่แตกต่างกันแต่เราก็ยังสนทนากันได้ด้วยเหตุและผลแน่นอนค่ะรสชาติการดื่มสุราไม่ได้อยู่ที่รสชาติสุรานะคะอยู่ที่ว่า เราร่ำสุรากับใคร ดื่มไปเถียงไปถกไปสร้างปัญญาขึ้นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะหลายครั้งที่ เขาเรียกว่านักปรัชญาหรือ ในหนังจีนเขาเรียกว่าบัณฑิตน่ะคุยกันเนี่ย เขาไม่ได้เห็นด้วยนะเขาเอามาถกเอามารวมกันมาเขย่าความคิดมาแล้วก็เอาไปนำเสนอฮ่องเต้ว่าเขาคนนี้คิดอย่างนั้นคนนี้คิดอย่างนี้เอามากลั่นมากรองร่วมกันแล้วลงความเห็นสรุปว่าอันไหนถูก อันไหนดีอันไหนควรนำมาใช้ถูกต้องไหมคะคุณตามหาความจริงค่ะ ถูกต้องค่ะความเชื่อที่แตกต่างกันแน่นอนนะคะคุณอาจจะรวมพลคนเกลียดลุงคนนั้น ลุงคนที่ เราจะทำตามสัญญาใช่ไหมคะแต่ว่า บางคนก็รวมพลคนเกลียดอีกลุงหนึ่งนะคะมันก็แล้วแต่แต่เราคุยกันได้ถ้าคุยกันแล้วยอมรับฟังความเห็นที่แตกต่างสนุกค่ะคุณมองคุณตามหาความจริงความเชื่อที่แตกต่างแต่เรายังสนทนากันได้ด้วยเหตุและผลและยอมรับว่าความเห็นของกันและกันคิดแตกต่างกันนั้นครับแต่เราไม่ทะเลาะกันถูกต้องเพราะเรื่องที่เราทะเลาะกันถ้าเราจะทะเลาะกันตรงนี้เนาะเอาตรงเนี้ย เรื่องคนอื่นทั้งนั้นเราจะมานั่งทะเลาะกันทำไมจริงไหมคะเราเอามาถกมาเถียงแล้วก็ให้คำพูดสิ่งที่คุณพูดแม่หมอยอมรับมาตั้งแต่ต้นแล้วก็คนอื่นแม่หมอไม่รู้นะคะแต่หวังว่า FC ที่มาฟังตรงนี้ที่ให้กดไลค์ให้300กว่าคนเนี่ย ควรจะคิดใช้คำว่าควรจะคิดเหมือนกันว่าถูกผิด มีข้อยุติ อย่างไร ศาลเท่านั้นจะเป็นผู้ตัดสินแม้บางคนอาจไม่เชื่อคำตัดสินศาลไม่ยุติธรรมอย่างง้นอย่างนี้เรียกร้องไป ทำอะไรไม่ได้นอกจาก ทำให้มันเกิดการพิสูจน์ใหม่อีกครั้งเท่านั้นแหละถึงจะทำได้ฉะนั้นเราจะยอมรับความจริงแล้วเราก็ สมมุติอีกต้องสมมุติเพราะเรื่องมันยังไม่เกิดสมมุติว่า ศาลชั้นต้นยืนตามฟ้อง ลุงพลก็กลับบ้านได้ประกันตัวกลับอยู่แล้ว 1,000,000% บอกเลยนะคะ เขาได้ประกันตัวอยู่แล้วเพราะว่าพฤติกรรมของเขาเองนะคะศาลไม่สามารถหาเหตุผลขอโทษไม่ใช่ศาลเพราะว่าเราจะไม่พูดแทนศาลเราจะไม่เห็นพฤติกรรมที่เป็นอริต่อ หลวงใช่ค่ะที่ต่อต้านคำสั่งของหลวงนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงมันยังหมู่อีก3ศาลแม้ว่า ศาลยกฟ้องศาลแรก อัยการก็ย่อมอุทธรณ์อยู่แล้ว จริงไหมคะสองฝ่าย คือทุกอย่างเนี่ยมันไม่จบในปี2ปีแน่นอนใครๆก็พูดไว้ เราพิจารณาแล้วก็น่าจะจริงตามนั้นจริงไหมคะ คุณอัมพรศรีสว่างคุณตา659นะคะคุณนลินกดให้แล้วขอบคุณค่ะจากนอร์เวย์นะคะคุณสลักจิตขอบคุณค่ะคุณณัชนิตลาภพิเศษสวัสดีค่ะวันนี้สาระก็มีแค่เรื่องว่า เรื่องประเด็นเล็กๆนั่นเอง